พฤติกรรมของคุณศรีสุวรรณนะครับ มีทรัพย์สินมากกว่า100 ล้านบาทนะครับ
ที่ทำหน้าที่อยู่นะครับนะ
มีทรัพย์สินมากกว่า 100 ล้าน พี่น้องประชาชนครับ ในเรื่องของคุณศรีสุวรรณเงินติดล้อเนี่ยนะครับนะครับที่ติดรั้วเนี่ยต้องบอกก่อนว่าคุณศรีสุวรรณเงินติดรั้วเนี่ยนะครับ นะ คุณศรีสุวรรณเนี่ย เที่ยวนี้ที่ถูกจับได้เนี่ย ถือว่างานหยาบมากนะครับงานหยาบมากเพราะว่า พฤติกรรมของคุณศรีสุวรรณนะครับ มีทรัพย์สินมากกว่า100 ล้านบาทนะครับนะมีทรัพย์สินมากกว่า100 ล้านบาทนะครับ เดิมเนี่ยพี่ศรีสุวรรณเนี่ยมีข้อดีแล้วก็มีข้อเสียนะ ข้อดีคือแกก็ร้องไปทั่วนะปีนึงแกก็ร้องไปทั่วนะแล้วแกร้องเนี่ยแกร้องเฉพาะเจ้าหน้าที่รัฐเนี่ย แกไม่ร้องเอกชนแกไม่ร้องแบบสเปซสปะนะครับพวกเอกชนเนี่ยน้อยมากที่แกจะไปร้องแกจะร้องกทมร้อง นะครับหน่วยงานของภาครัฐ ร้องพรรคการเมืองต่างๆนะครับ อาชีพของคุณศรีสุวรรณเนี่ยก็คือเป็นอาชีพนักร้องที่รับจ้างนะครับในการร้องเรียนนะ มีผู้มาจ้างนะครับเพื่อนผมก็เคยจ้างนะจ้างคุณศรีสุวรรณในการร้องเรื่อง ของ หมูหมูนี่แหละนะเรื่องของหมูหมูเนี่ย นะครับ คุณศรีสุวรรณเนี่ยเรทค่าตัวไม่ธรรมดาครับ ต้องบอกก่อนว่าเรทค่าตัวไม่ธรรมดา เรทค่าตัวของคุณศรีสุวรรณขั้นต่ำก็ต้องมี 50,000 บาทครับนะ แล้วก็ถ้าเป็น เรื่องสำคัญสำคัญเนี่ยก็หลักแสนนะครับ ผู้ที่มาร้องเนี่ยนะครับนะ ก็จะมีทั้ง เอกชนที่ นะครับได้รับความเสียหายจากเจ้าที่รัฐ หรือหน่วยงานของราชการเองนี่แหละนะครับในการเลือกขาของหน่วยงานกันเองในการแย่งชิงผลประโยชน์ของตัวเองหรือคู่แข่งนะครับในทางการค้าของเรียกว่างานประมูลราชการครับนะหรือ การร้องเรียนรับจ้างพรรคการเมืองฝั่งตรงข้ามในการที่มาร้องเรียนพรรคการเมืองที่ฝั่งตรงข้ามที่ อยู่ในพื้นที่ของ การเลือกตั้งของตัวเองหรือนะครับการเลือกตั้งแล้วนะครับได้เป็นสสแล้วนะครับก็ร้องนะครับ อยู่ในชั้นของกรรมาธิการเป็นหลักนะ สิ่งต่างเหล่านี้นะครับก็ต้องบอกว่า แกก็หวังผลบ้าง ได้ผลบ้างไม่ได้ผลบ้างแกก็ไม่ได้สนใจเพราะว่าสิ่งที่แกได้รับก็คือว่าได้รับค่าจ้างครับนะ แล้วก็แกก็มีส่วนหนึ่งที่แกไม่ได้รับค่าจ้างแกร้องเองเพื่อให้มีชื่ออยู่ในสื่อนะครับออนไลน์ครับนะอันนี้ก็เป็นอีกเวอร์ชันหนึ่งของพี่ศรีเขานะครับ มีทั้งรับจ้างไม่รับจ้างนะแล้วก็ร้องหน่วยงานรัฐเป็นหลักนะครับนะ การที่แกถูกจับในครั้งนี้นะครับ ผมถือว่าแกทำงานหยาบมากนะครับ ที่แกปล่อยให้พี่หมูเนี่ยนะครับซึ่งเป็นเลขาของท่านธรรมนัสพรหมเผ่านะพาภรรยาของอธิบดีกรมการข้าวเนี่ยครับนะกับอธิบดีกรมการข้าวเนี่ยไปพบพี่ศรีที่บ้านนะแล้วก็มีการมอบเงินนะจำนวนหลักแสนประมาณ140,000นะ มอบให้แล้วก็ถูกถ่าย บันทึกวิดีโอภาพและเสียงนะครับนะแล้วก็มีภาพถึงขั้นตอนที่มีการเรียกเงินโดยที่พี่ศรีเองเป็นคนเรียกเองกับมือนะโดยถูกบันทึกภาพและเสียงนะครับเป็นหลักฐานในการนะ นำไปสู่การออกหมายจับนะครับพี่ศรีกับพวกทั้งหมดนะ ผมว่าอยากจะบอกว่า ทุกขั้นตอนเนี่ยนะครับในการที่ มีการเจรจาของกรมการข้าวเนี่ยนะเรื่องนี้ท่านอธิบดีกับภรรยาเนี่ยนะได้มีการบันทึกภาพ วิดีโอและเสียงมีการบันทึกเสียงมีการแชทไลน์ครับ คุยกันนะไม่ว่าจะเป็นพี่เจ๋งดอกจิกนะกับ ว่าที่เลขาของพี่เจ๋งคนสนิทแล้วกันนะครับหยาบทุกคนนะครับนะเรื่องความหยาบก็คือว่า คุยเอง พูดเองเจรจาเองนะครับติดเหยื่อเองนะ ดังนั้นเนี่ยนะครับภาพและเสียงเนี่ยเป็นที่มาของศาลอนุมัติ ออกหมายจับซึ่งศาลทุจริตนะครับประพฤติมิชอบเนี่ยในการจะออกหมายจับนะครับผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง นะครับยากนะครับต้องบอกว่ายากครับ นะดังนั้นเนี่ยครั้งนี้ที่มีการออกหมายจับพี่ศรีพี่เจ๋งดอกจิกแล้วก็เลขาคนสนิทของพี่เจ๋งเนี่ยนะ ถือว่าหลักฐานเนี่ยนะ ชัดเจนรอดยากนะครับนะ ในประเทศไทยนะ มีนักร้อง หลายเวอร์ชั่นครับ นักร้องระดับ low class ก็คือพวกที่เป็นนักข่าว นะก็คือเป็นเจ้าของบ่อนนะหรือเป็นเขาเรียกว่านักข่าวสายโจรนะ พวกนี้คือไม่ใช่นักข่าวแท้ไม่มีบัตรนักข่าวแต่อาศัยซื้อกล้องมาตัวหนึ่งนะครับนะมีการถ่ายภาพถ่ายวิดีโออะไรต่างๆนะอันนี้ไม่ใช่ร้องเรียนแต่มีการไป ไลฟ์สด หน้าสถานที่ทำผิดกฎหมายนะที่ทำให้ตำรวจ ต้องยอมจ่ายเงินให้แล้วก็ทำให้ผู้ประกอบการต้องยอมจ่ายเงินให้อันนี้ก็เรียกว่านักร้องเรียน low class นะครับนะ อีกประเภทหนึ่งท้าทายผบ.ตร.นะครับนะหรือท้าทายตำรวจในท้องที่หรือท้าทายตำรวจที่ด่านนะครับ
ไม่ใช่ก็คือ
นะถ้าแน่จริงเจียงไฮ้ไทยอ่อน มาเจอผมหน่อยที่สมุทรปราการไหม แล้วคุณจะได้กลับไปไหมเอาดีกว่าถ้าคุณมาป่วนแบบนี้คุณมาเจอผมที่สมุทรปราการดีกว่าแล้วผมจะดูว่าไอ้นักรบของคุณที่ว่าด่านเถื่อนเนี่ยแต่ละคนน่ะนะที่ขับรถไปเนี่ยนะไม่ว่าจะเป็นแท็กซี่ไม่ว่าจะเป็นรถอะไรก็แล้วแต่ อยากจะดูว่าได้กลับหนองบัวลำพูไหม ลองดูก็ได้นะถ้าไม่เชื่ออยากลองก็ลองได้นะครับผมจะให้เห็นว่านักรบด่านเถื่อนนะเวลาโดนส้นตีนเนี่ยนะก็กลับบ้านไม่เป็นเหมือนกันไม่เชื่อลองดูได้นะครับผมอยากให้ลองนะ ถ้าคุณมีพฤติกรรมในการที่ขัดขวางการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจที่เขากำลังทำหน้าที่เพื่อพี่น้องประชาชนในการรักษาความสงบเรียบร้อยนะครับนะดังนั้นเนี่ยนะ ผมบอกให้เลยว่า พฤติกรรมอย่างนี้อย่าทำนะด้วยความรักและเคารพกันนะคุณเกรียงไกรไทยอ่อนไม่ใช่ผมไม่รู้จักคุณแต่พฤติกรรมอย่างนี้อย่าทำนะครับเป็นพฤติกรรมที่ไม่ควรจะกระทำนะต่อให้คุณมีผู้หลักผู้ใหญ่มีใครก็แล้วแต่นะครับที่นี่คือเมืองไทยที่นี่ไม่มีใครอยู่เหนือกฎหมายที่นี่ต้องเคารพกฎหมายซึ่งกันและกันต้องให้เกียรตินะครับเจ้าที่ที่เขาปฏิบัติหน้าที่นะครับถ้าเขาทำผิดกฎหมายคุณไปดำเนินคดีเขาที่ปปช.ไปดำเนินคดีเขาที่ปปป.หรือที่ปปท.นะครับเหมือนที่ผมกระทำนะครับพบเจ้าหน้าที่กระทำความผิดผมก็ไปร้องทุกข์กล่าวโทษดำเนินคดีอาญากับตำรวจที่กระทำความผิดกับเจ้าที่รัฐที่กระทำความผิดไม่ว่าระดับไหนไม่ว่าจะเป็นอธิบดีไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่ครับนะอันเนี้ยคุณไปใช้กฎหมายดีกว่านะครับแต่อย่ามาใช้วิธีคือการไลฟ์สดเพื่อเรียกคอนเทนต์เรียกยอดไลค์ยอดแชร์นะครับมันไม่มีประโยชน์ต่อสังคมนะผมบอกให้เลยว่า บางคนที่สนับสนุนนะครับนะ ผมว่าสมองพวกคุณเนี่ยมันใช้ไม่ได้นะครับนะถ้าคุณคิดว่านักรบด่านเถื่อนถูกต้องคุณก็บริจาคเงินให้นักรบด่านเถื่อนไปเลยนะเดือนละ200,000ก็ได้นะเขาจะได้มีรายได้นะผมคิดว่าถ้าคุณบอกว่าดีนะ ดังนั้นเนี่ยนะครับตำรวจที่เขาปฏิบัติหน้าที่นะครับเพื่อพิทักษ์สันติราษฎร์นะครับเพื่อดูแลพี่น้องประชาชนนะครับนะ ผมว่าเป็นการที่ดีนะ ตำรวจที่ทำผิดกฎหมายนะครับคุณก็ไปดำเนินคดีไป นะครับ ผมถามว่าด่านเถื่อนเนี่ย คุณบอกได้ไงว่าเขาเป็นด่านเถื่อน ถ้าเขาเป็นด่านเถื่อนเขาจะจับอาวุธปืนได้อย่างไร นะไม่ว่าจะเป็นด่านอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นของตำรวจนะครับถ้าไม่ใช่ว่าซุ่มโป่งอยู่ข้างเสาไฟฟ้านะอย่างเงี้ยอันนี้คุณกล่าวหาเขาได้คุณดำเนินคดีเขาได้นะแต่เขาตั้งด่านเป็นทางการอยู่บนถนนใหญ่นะครับนะและมีการตรวจพบอาวุธปืนดังนั้นคุณจะมาบอกว่าเขาเป็นด่านเถื่อนไม่ได้นะ ผมเรียนด้วยความรักและเคารพกันนะก็เตือนด้วยความหวังดีนะแต่ถ้าหากว่าคุณอยากลองของมาที่สมุทรปราการและเดี๋ยวคุณจะได้รู้ว่า คุณเถื่อนหรือผมเถื่อนกว่านะดังนั้นเนี่ย เราเคารพกฎหมายด้วยกันและกันนะมีอะไรก็คุยกันแต่ถ้าคุณบอกว่าคุณเถื่อนนะผมว่าที่นี่สมุทรปราการผมเถื่อนกว่านะไม่เชื่อลองได้นะครับนะครับ นะไม่เชื่อลองได้นะครับนะอยากให้ลองนะถ้าลองแล้วคุณจะได้รู้ว่านรกมีจริงนะครับนะไอ้พวกป่วนด่านอย่างเงี้ยต้องเห็นใจนะครับนะ เกษตรกรไอ้ไม่ใช่นะครับตำรวจที่ทำหน้าที่อยู่นะครับนะ